วันนี้เป็นวัน พฤหัสบดีที่ สิบสาม เดือน กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมปิยธนาบุญเมืองได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่หินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมปิยธนาบุญเมืองพร้อมด้วยครอบครัว ขอให้มีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคาสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเธอ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรมติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังมจิตังตุมหังคิปปะเม วัสมิสตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโยวิวาชัน
ชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเน จังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุสาธุ